จะมีเซเลบชื่อดัง ชื่อเขาไม่ได้ชื่อดังนะเซเลบริตี้ มีชื่อเสียง ที่จะมาร่วมรายการสมุดโคจร ผมต้องบอกเลยว่าผมจัดเต็มแน่นอนครับเพราะนั้นทุกอย่างวันพรุ่งนี้ให้เขาลุยเต็มที่ แต่ก่อนหน้านั้นผมจะไปดูที่พัก ผมจะไปหาร้านอาหารอร่อยๆเตรียมเขาเอาไว้ และพอพรุ่งนี้เขามาปุ๊บเนี่ยเขาจะต้อนรับเขาอย่างอบอุ่นแน่นอน
คุณผู้ชมครับร้านอาหารอร่อยๆที่ผมกำลังจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกันอยู่ในขณะนี้อยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำแม่กลองครับหาง่ายๆอยู่ภายในอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนั่นเองครับ
มาถึงครับคุณผู้ชมเราต้องกินร้านนี้ ร้านนายน้อยแอดบางแพ ร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่ 7:30 นถึงประมาณ 4:30 นเมนูที่ผมสั่งครับ ลวกจิ้มทะเลอยู่ในขณะนี้หน้าตาน่าทานมากมีทั้งปลาหมึกกุ้ง ลูกชิ้นปลา มีเกี๊ยวปลาเกี๊ยวกุ้ง หลากหลาย ต้มยำปลาคัง ไข่ระเบิด คั่วไก่ตามมาด้วยไก่ทอดสไตล์เกาหลีอ้าวแต่มาถึงแล้วผมขออนุญาตก่อน หนุก
ถามว่ามีใคร
แน่น
ใช้ยา ฆ่าหญ้ายาอะไรต่ออะไรไหมเนี่ย
อร่อยเลย ฝากไว้ในอ้อมใจกับร้านอาหารอีกหนึ่งร้าน เป็นร้านที่แบบเขาเปิดกลางวันนะบรรยากาศสบายๆอยู่ริมถนนเลยคุณผู้ชมทะลุเข้ามาฝากเอาไว้ลองชิมดู นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูอีกหลากหลายทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นปังเย็นนมชมพู มีขนมหวานอื่นๆอีกมากมายเหลือเกินก็ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วกันอ้าวคุณผู้ชมเดี๋ยวผมกินให้เต็มที่ แล้วเดี๋ยวผมไปพักผ่อนก่อน วันพรุ่งนี้ อย่างที่เกริ่นนำเอาไว้ เจอเขาแน่นอน สมิดา
คุณผู้ชมครับหลังจากอิ่มหนำสำราญก็ได้เวลาที่ผมจะต้องเข้าที่พักกันแล้วซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากร้านอาหารนายน้อย@บางแพแห่งนี้ใช้เวลาเดินทางประมาณ10 นาทีก็ถึงแล้วล่ะครับ
ต้องบอกเลยว่านี่คือที่พักของพวกเราครับ บางแพรีสอร์ทมีแบบ2โซนชัดเจนเลยทีเดียว มีทั้งโซนบ้านพักและโซนห้องพัก หรือจะมีห้องประชุมสัมมนาเขาก็มีครับ แต่ต้องบอกครับคุณผู้ชมครับค่ำคืนนี้เราพักกันอยู่ที่นี่